กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ มาชมเป็นรถยนต์มือสองราคาพิเศษค่ะ คันนี้นะคะ Mitsubishi Triton Plus 4 ประตูค่ะ ราคาเพียง 108,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถมีเล่มพร้อมโอนได้เลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2.4 เบนซินแก๊ส LPG นะคะ มี Airbag คู่ค่ะ เป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดา เลขทะเบียนสวยค่ะ หน้าเดิม ท้ายเดิม ประตูเดิมนะคะ 108,000 บาท มีเล่มพร้อมโอนได้เลยค่ะ รถทรงสวยสภาพดีราคาย่อมเยานะคะ เหมาะสำหรับทุกการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้ทางไกลใช้งานได้ปกติ ประหยัดด้วยนะคะ เพราะติดแก๊ส LPG มาแล้วนะคะ สนใจกำลังมองหารถใช้งานกันอยู่ค่ะ คันนี้อยู่แถวโคราช สามารถติดต่อเซลล์ผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แต่อย่างไรก็เน้นโทรและไปดูตัวจริงกันด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ สวัสดีค่ะ